สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาววิชยดาวงศ์จันทร์กลม ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสตรีวิทยา 2 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เกรดเฉลี่ยสะสม 3.63 1. จุดเริ่มต้นและความหลงใหลในหุ่นยนต์และวิศวกรรมมาตั้งแต่วัยเด็ก ดิฉันเริ่มต้นความสนใจในวิศวกรรมเครื่องกลตั้งแต่ตอนอยู่ประถมศึกษาปีที่ 4 แล้ว ตอนนั้นมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ ทำให้เขียนโค้ดภาษา C เป็นตั้งแต่ตอนประถม ครั้งนั้นได้รับรางวัลเหรียญทอง 2. การพัฒนาโปรเจกต์และทักษะการคิดเชิงวิศวกรรมในช่วงมัธยมปลาย ดิฉันได้พัฒนาทักษะทางวิศวกรรมด้วยการสร้างสรรค์โปรเจกต์ต่างๆ อาทิเช่น เครื่องแยกขยะอัตโนมัติ หุ่นยนต์หลบสิ่งกีดขวาง Power Bank สำหรับชาร์จรถ EV หรือจะเป็นจรวดนำส่งดาวเทียม CanSat มันทำให้มีความสุขไปกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์และเอาความรู้มาแก้ปัญหาจริงจนออกมาเป็นชิ้นงาน 3. ความสนใจในการศึกษาและทดลองกลไกต่างๆ ดิฉันมีความสนใจในการแกะแล้วก็ศึกษากลไกของสิ่งของรอบตัว การทดลองและออกแบบงานในรูปแบบ 2D 3D อย่างเช่น Sharp 3D และ Tinkercad ก็เป็นสิ่งที่ฉันชอบทำในเวลาว่าง การทำโปรเจกต์ได้ทำงานเป็นทีม ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องเดียวกัน มันทำให้มีความสุขมากที่สุดแล้วในตอนนี้ 4. ทักษะการสื่อสารและประสบการณ์จากธุรกิจครอบครัว ดิฉันได้รับทักษะการสื่อสารจากการช่วยงานพ่อแม่ทำธุรกิจร้านค้าสวัสดิการ ทำให้มีความสามารถในการพูดได้ระดับปานกลางอยู่ถึง 3 ภาษาได้แก่ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ และพัฒนาทักษะในการขายและติดต่อกับผู้คนไปในตัว เพราะว่าโตขึ้นดิฉันอยากเป็น sales engineer ดิฉันตั้งใจใช้ความรู้วิศวะที่จะเรียนรู้ในอนาคต และทักษะการสื่อสารที่มีอยู่ เอามาทำงานอาชีพนี้ จะช่วยให้สามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปนำเสนอให้แก่ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุที่อยากเรียนที่นี่ เพราะว่าดิฉันมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนี่แหละ จะเป็นที่อยู่ของเราในอนาคต เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในด้านวิศวกรรมเครื่องกล มีผลงานจากรุ่นพี่ที่โดดเด่นและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาให้เป็นที่ต้องการของตลาดได้ตลอดมา สุดท้ายนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสเข้าเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขา วิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะต่างๆ นำไปเลี้ยงชีพและครอบครัวให้มั่นคงก่อน หลังจากนั้นจะนำความรู้ที่ได้ไปช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ